สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้แล้วฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ก็จะเริ่มฟาดแข่งกันแล้วนะครับก็คืนนี้ 5 ทุ่มนะครับอย่าพลาดกาตาร์เจอกับทางด้านเอกวาดอร์โอเคละถึงแม้มันจะไม่ได้มีนักเตะชื่อดัง ให้เราได้ติดตามดูฟอร์มกันสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ช่วงนี้ไม่มีฟุตบอลดูก็มีฟุตบอลโลกดูเนี่ยก็ถือว่า ก็ต้องดูแล้วแหละครับ 5 ทุ่มก็ไม่ดึกเกินไปนะครับก็ไปดูพิธีเปิดอะไรด้วยนะครับในส่วนของข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกนะครับก็อาจจะไม่ได้มีการพูดถึง พรีวิวในคู่คืนนี้สักเท่าไหร่เพราะมันก็ไม่ได้ดูน่าสนใจอะไรมากนะครับก็เอาไปดูข่าวคราวอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอลโลกที่เราพอจะแบบรู้สึกว่ามันค่อยน่าสนใจหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคือมันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลโลกมาโหมโรงกันนิดหน่อยนะครับจานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าเนี่ยก็จริงๆเขาเป็นชาวอิตาเลียนนะแต่เขาอพยพไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาก็ออกมาพูดถึงการที่ชาติในยุโรปเนี่ยไปกดดันทางด้านกาตาร์ไป นี่นั่นโน่นกับกาตาร์เยอะเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของการใช้แรงงานเรื่องของสิทธิมนุษยชนนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยนะครับทาง อินฟานติโนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาติยุโรปเนี่ยไม่ควรจะไปด่ากาตาร์คือควรจะไปขอโทษประวัติศาสตร์ที่ชาติในยุโรปเนี่ยไปย่ำยีชาติอื่นมาหลายพันปีมากกว่านะครับโดยตอนนี้เนี่ยชาติในยุโรปเนี่ยก็พยายามเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเรื่องแรงงานกีดกันทางเพศคือกาตาร์เนี่ยก็มีกฎหมายที่ มองว่าเรื่องของการรักร่วมเพศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับก็ทำให้ชาติในยุโรปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่ก็ไปหยิบยกขึ้นมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอินฟานติโนเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้เขาเห็นใจกาตาร์นะแล้วก็เห็นใจชาวอาหรับเห็นใจชาวแอฟริกันเห็นใจชาวเกย์เห็นใจคนพิการเห็นใจแรงงานต่างด้าวนะครับซึ่งเขาบอกว่าแน่นอนว่าผมไม่ใช่ชาวกาตาร์ผมไม่ใช่คนอาหรับผมไม่ใช่คนแอฟริกันผมไม่ใช่เกย์ผมไม่ใช่คนพิการแต่ผมก็สัมผัสได้เพราะความรู้สึกถูกแบ่งแยกนั้นเนี่ยมันมีความหมายยังไงนะครับแล้วก็การถูกบูลลี่มันมีความหมายยังไงการเป็นคนต่างชาติในต่างแดนมันเป็นยังไงนะครับตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็โดนบูลลี่เพราะว่าผมมีผมสีแดง หน้าเป็นกระบวกกับผมเป็นคนอิตาเลียนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เก่งนะก็สามารถมาถึงจุดนี้ได้นะครับ อินฟานติโนเนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรได้นะคุณก็พยายามมีส่วนร่วมพยายามหาเพื่อน อย่าเริ่มด้วยการกล่าวหาต่อสู้ด่าว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะต้องเริ่มด้วยการมีส่วนร่วมและนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำประมาณนี้นะครับนอกจากนี้เขาก็ยังแอนอกรับนะครับว่าถ้าจะต้องติเตียนใครสักคนเนี่ยก็อย่าไปกดดันพวกโค้ชหรือว่าพวกนักเตะนะครับให้มาตำหนิเขานะเขามาที่นี่เพื่อที่จะเจอกับเรื่องนี้นะครับก็อย่าไปตำหนิกาตาร์ปล่อยให้ทุกคนได้สนุกสนานกับฟุตบอลโลกอะไรแบบนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับ เล็กๆน้อยๆเป็นสีสันเรามาดูสีสันในส่วนของ ทีมสิงโตพันล้านกันหน่อยนะครับก็พันล้านจริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทีมชาติอังกฤษเนี่ยถูกจัดให้เป็นทีมที่มีมูลค่าสูงที่สุดในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับโดยเป็นการรวบรวมสถิติจาก CIES Football Observatory นะครับสถาบันวิเคราะห์สถิติในวงการลูกหนังนะครับซึ่งก็ตอนนี้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับมูลค่าของนักเตะในแต่ละทีมนะครับโดยปรากฏว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 1,305 พันล้านปอนด์นะครับหรือก็เกือบ 1,500 พันล้านยูโรประมาณนี้นะครับโดยมี จูดเบลลิงแฮมนะเป็นนักเตะ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษสังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งก็ถูกตีราคาไว้ที่ 176.9 ล้านปอนด์หรือว่า 177 ล้านปอนด์โดยประมาณนั่นแหละนะครับก็มาดูทีมอื่นๆกันบ้างนะครับโดยทีมที่ตามมาเป็นอันดับ 2 อย่างบราซิลเนี่ยก็จะมีมูลค่า 1,275 พันล้านปอนด์นะครับมีนักเตะที่มีค่าตัวสูงสุดของทีมเนี่ยก็จะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์นะครับปีกตัวเก่งของทางด้านเรอัลมาดริดซึ่งมีมูลค่าตามที่ถูกตีราคาไว้ของสถาบันนี้เนี่ยนะครับก็ 176.1 ล้านปอนด์นะครับน่าแปลกใจที่คีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยราคาตกลงมาที่ 161.9 ล้านปอนด์นะปกติแล้วผมก็จะมองไปที่พวกนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้เนย์ม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีมชาติฝรั่งเศสของคีเลียน เอ็มบัปเป้ก็อยู่ในอันดับ 3 นะครับมีมูลค่านักเตะรวม 1,171 พันล้านปอนด์นะครับตามมาด้วยสเปนที่ 1,072 พันล้านปอนด์นะครับมีเปดรีนะครับมูลค่าสูงสุดของทีมอยู่ที่ 138.3 ล้านนะครับอันดับ 5 เป็นโปรตุเกสที่ 1,011 พันล้านนะครับให้ทายว่านักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของทีมนี้คือใครไม่ใช่โรนัลโดนะไม่ใช่เจาเฟลิกซ์นะครับแต่เป็นรูเบน ดิอาสที่มูลค่า 103.3 ล้านนะครับเยอรมนีมีมูลค่า 892.9 ล้านนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของทีมเป็นจามาล มูเซียล่านะครับ 132.2 ล้านนะครับฮอลแลนด์มาเป็นอันดับ 7 มีมูลค่ารวมของนักเตะทั้งทีมเนี่ยอยู่ที่ 661.7 ล้านนะครับแฟรงกี้เดยองมีมูลค่าสูงที่สุดที่ 96.28 ล้านนะครับอาร์เจนตินามีมูลค่าเป็น 654.9 ล้านปอนด์นะครับเลาตาโร มาร์ติเนสมีมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ 86.68 ล้านนะครับก็คงจะประมาณอย่างนี้ก่อนคงจะไม่ได้ไล่ทุกทีมนะครับเพราะว่ามันก็เยอะเหลือเกินแต่ว่านักเตะที่มีมูลค่าน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเป็นคอสตาริกานะครับที่นักเตะทั้งทีมมีมูลค่ารวมกันที่ 20.16 ล้านปอนด์นะครับไม่ใช่พันล้านด้วยนะล้านปอนด์นะครับก็เคเลนาบัสนะครับเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดอยู่ที่ 3.5 ล้านนะครับกาตาร์มีมูลค่ารองลงมา น้อยที่สุดเป็นอันดับ2นะครับอยู่ที่ 25.42 ล้านอัลมุสอาลีนะครับมีมูลค่าเท่ากันกับเคเลนาบาสมีมูลค่า 3.5 ล้านนะครับเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของทางด้านกาตาร์นะครับ มาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของทีมชาติอังกฤษนะครับแอรอน แรมสเดลก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อนะครับก็ได้พูดถึงโอกาสในการลงเล่นเป็นมือหนึ่งของเจ้าตัวนะครับโดยก็มองว่า ถ้าได้ลงเล่นนี่พ่อคงจะหัวใจวายนะครับก็เขามองว่าการที่จอร์แดนพิกฟอร์ดได้ทำหน้าที่มือหนึ่งต่อไปนี่ก็เป็นเรื่องที่ยุติธรรมแล้วนะเขาทำได้ดีมากๆกับทีมชาติอังกฤษทำได้ดีมาตลอดนะครับและในตอนนี้ก็ทำได้ดีกับเอเวอร์ตันด้วยเช่นเดียวกับนิกโป๊ปที่ทำได้ดีกับนิวคาสเซิลนะครับเพราะนั้นเขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้รักษาประตูนี้มันดีมากนะครับรวมถึงมาร์ติน มาเกนสันโค้ชผู้รักษาประตูที่ดูแลพวกเราได้ดีจริงๆแล้วก็ทำให้พวกเรา3คนเนี่ยได้ลงซ้อมอย่างเหมาะสมนะให้มือหนึ่งได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับแล้วแรมเซลก็ยังได้พูดถึงการยิงจุดโทษว่าบูกาโย ซาก้าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองในการที่จะก้าวขึ้นมายิงจุดโทษให้ทีมชาติอังกฤษต่อไปนะเพราะในอาร์เซนอลนี่เขาก็เป็นคนยิงจุดโทษประมาณอย่างนั้นนะครับส่วนมาร์ติเนลลี่ก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่เขาติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกในครั้งนี้ว่ามันเหมือนความฝันนะมันเหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซีซึ่งเมื่อ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขายังถูกปฏิเสธจากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บาร์เซโลนาอยู่เลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้มาเล่นฟุตบอลโลกซะแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆนะครับเขาให้สัมภาษณ์ว่า ทุกคนก็รู้ว่าผมเคยอยู่ในโปรเจกต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเอามาทดสอบฝีเท้านะครับหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ถูกเซ็นสัญญานะครับโดยมันมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่กลับจากการทดสอบฝีเท้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนที่เขาอายุ 17 ปีเนี่ยเขาก็รอฟังข่าวอยู่แล้วพ่อเขาก็เรียกไปคุยนะครับกับเอเย่นกับตัวเขาเองด้วยแล้วก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้ต้องการคุณนะแล้วก็ไม่ใช่ไม่ต้องการแค่ปีนี้คือไม่ต้องการเลยผมว่าเด็กวัย 17 ก็คงจะ hurt มากอยู่นะครับหลังจากนั้นเขาก็ยังไม่ย่อท้อนะไปทดสอบฝีเท้ากับบาร์เซโลนาด้วยแล้วอยู่ที่นั่น 15 วันก็ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้เจ้าตัวนี้รักอาร์เซนอลมากๆนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นคนให้โอกาสนะครับเป็นคนที่ทำให้มาร์ติเนลลี่มีวันนี้จริงๆเป็นคนที่ทำให้มาร์ติเนลลี่แจ้งเกิดได้เชื่อมั่นในฝีเท้าให้โอกาสนะครับแล้วก็ผลักดันจนมาร์ติเนลลี่มีวันนี้นะครับก็เอาวันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วงนี้ช่องผมก็โดนปิดกั้นอยู่นะครับโดนลดการมองเห็นหรือคำอะไรก็ตามที่ต้องใช้นะครับแต่ผมรู้ว่าตอนนี้คนที่ไม่กด sub ไม่กดกระดิ่งอะไรไว้เนี่ยแทบจะไม่ได้ดูช่องผมนะก็ยังไงรบกวนด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับก็ทำอะไรได้ก็ทำไปนะครับแต่อย่าไปกด report นะครับขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำใจของแฟนบอลนะครับมีแฟนบอลหลายท่านที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ